สวัสดีค่ะ จากเหมียวการเกษตรจังหวัดจันทบุรีค่ะ คลิปนี้นะคะเหมียวมานำเสนอชุดพ่นยาชุดนี้หน่อยนะคะ ชุดนี้ก็ขอบคุณคุณพานุวัฒน์นะคะ จังหวัดพัทลุงสั่งประกอบกันขึ้นมานะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะ ในราคานี้ก็คือได้ตามที่ลูกค้าเห็นดังนี้เลยนะคะ ชุดนี้ทั้งหมดแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท รวมส่งแล้วเรียบร้อยนะคะ เก็บเงินปลายทางได้ทุกจังหวัดไม่มีบวกอะไรเพิ่มแล้วนะคะ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ราคาณปัจจุบันตอนนี้นะนะคะ ถ้าท่านใดสนใจจะสั่งซื้อชุดนี้อยากได้สเปคนี้ก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะ ลูกค้า สเปคนี้คือ <coughs> เครื่องนะคะ เป็นเครื่อง Honda นะคะ Honda แท้รุ่น จี เอ็กซ์ สองร้อย นะคะ หรือ หกแรงครึ่งนะคะ ประกอบใส่แท่นใส่มูเล่อะไรแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ กับปั๊มพ่นยาขนาด หนึ่ง นิ้ว ยี่ห้อปลาวาฬรุ่นไม่อัจจารบีนะคะ ตัวนี้จะ made in ไต้หวันนะนะคะ แล้วก็ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ด้วยค่ะนะคะ ยี่ห้อปลาวาฬที่ไม่อัจจารบีแล้วลูกสูบสแตนเลสตัวเขาจะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ นะคะ หนึ่งนิ้ว นะคะ แล้วก็สายดูดสายน้ำกลับนะคะ ได้ไปนะคะ เป็นเอ่อของของที่แถมไปกับของปลาวาฬนะคะ หนาเลยนะคะ แข็งแรงด้วยนะคะ ไม่พับไม่แบนแบบเดี๋ยวว่า นะ ยาวสองเมตรห้าสิบค่ะนะน้ำมันเครื่องนะคะ มีไปให้ ศูนย์จุดแปด สองขวด นะ แล้วก็หัวกรองตัวปรับโปโลนะคะ แล้วก็วาล์วนะคะ ปิดเปิดตรงอ่าตรงตรงก้านพ่นยานะคะลูกค้ามีไปให้นะ อันนี้จะแกะแล้วนะ เพราะว่าช่างต้องแกะเอา เอาอะไรอะเอาอะไรมาประกอบนะคะ น็อตที่เหลือนะลูกค้า แล้วก็โรม้วนสายตัวนี้ม้วนได้สองร้อยเมตรนะนะคะ โรม้วนสายสองร้อยเมตรได้ไปด้วย ข้อต่อนะคะ จากปั๊มผ่านโลมาเข้าสายนะคะ เหมียวมีไปให้ยาวเมตรห้าสิบตัวนี้เป็นเหมียวเอาของทอร์นาโดมาตัดย้ำให้ได้ เอามาตัดย้ำให้เลยนะคะ ย้ำหัวท้ายแล้วเรียบร้อยตัวผู้ตัวเมียแล้วก็แถมตัวฟรียอยไปติดตัวฟรียอยไปด้วยนะคะ ไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเพิ่มเติมแล้วนะ โอเค สายพ่นยาร้อยเมตรของยี่ห้อโยโกห้าชั้นนะคะ <coughs> ร้อยเมตรหนึ่งม้วนนะคะ ตัวนี้มีฟรียอยไปให้ด้วยนะ รุ่นเนี้ยเป็นเชือกถักเบาเหนียว ยืดหยุ่นนะคะ ตัวนี้ มีไปให้ แล้วก็หัวเทอร์โบ มีให้สองขนาดนะคะสามฟุต หนึ่งอัน แล้วก็หนึ่งฟุตหนึ่งอันนะ เป็นหัวเทอร์โบนะคะ ลูกค้า มาเลยนะคะ ช่วงนี้กำลังพ่นยากันเลยกำลังพ่นทุเรียนกันเลยเนาะนะคะ ชาวสวนนะคะ ทั้งทุเรียน นะคะ สวนอะไรกันลำไยนะคะ มีพร้อมส่งนะลูกค้าสั่งซื้อก็ช่องทางการสั่งซื้อค่ะโทรนะคะแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรของลูกค้านะคะหรือจะไลน์นะคะแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรของลูกค้าหรือท่านใดต้องการสเปคอื่นนะคะก็สั่งกันเข้ามาได้เลยหรือจะเลือก ปั๊มยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะก็จะมีปลาวาฬตัวที่แบบอัจจารบีราคาก็จะย่อมเยาลงไปอีกนะคะหรือจะเอาเพชรแท้สุดเลยก็ได้นะคะ มีแล้วก็เครื่อง Honda ลูกค้าอยากจะได้เก้าแรงก็ได้หรือสิบเจ็ดแรงก็ได้เปลี่ยนสเปคได้หมดเลยตามสั่งนะคะขอแค่สั่งมานะคะแล้วก็เดี๋ยวจะคำนวณราคาให้นะคะจะไม่เอาโลก็ได้จะไม่เอาสายก็ได้นะคะ ตามสั่งได้เลยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณคุณพานุวัฒน์นะคะจังหวัดพัทลุงนะคะเดี๋ยววันนี้จะส่งให้นะคะ แพ็คส่งแบบนี้เลยนะนะคะสินค้าเหมียวก็จะแพ็คไปเป็นสามชิ้นนะคะนะคะก็จะเป็นชุดพ่นยาบวกกับก้านนะคะมาแพ็คเป็นรวมกันหนึ่งชิ้นนะคะแล้วก็โรม้วนสายนะคะกับสายเขานะคะก็จะแพ็คเป็นอีกหนึ่งชิ้นนะคะ <coughs> แล้วก็สายพ่นยานะคะก็อีกหนึ่งชิ้นส่วนในพวกอุปกรณ์เนี่ยก็จะอาจจะยัดไปกับพวกชุดพ่นยานะคะลูกค้าจะแพ็คไปเป็นสามชิ้นนะนะคะคือรวมเบ็ดเสร็จแล้วก็จะอยู่ที่ สองหมื่น หกพันเจ็ดร้อย จ่ายเท่านี้ ไม่บวกเพิ่มจ่ายปลายทางด้วยนะคะลูกค้า อ่ะ เดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ฝากอุดหนุนที่ร้านด้วยนะคะหรือจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะหรือจะเลือกตามงบของลูกค้าก็ได้นะคะยินดีค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ